อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว yggdra Chronicle กันด้วยนะครับ พบกับผมนายเจสเซคเดิมนะ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่ตัว yggdra Chronicle เนี่ยก็จะทำการเปิดบริการให้กับเราได้เล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นเกมใหม่ก็หลายๆคนก็คงสนใจกันใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะอยากทดลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ แต่ก็ก็นั่นแหละครับด้วยความที่เป็นเกมใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ข้อมูลต่างๆของตัวเกมมันก็อาจจะยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายใช่ไหมครับ หลายๆคนเข้ามาในเกมแล้วก็อาจจะกังวลอาจจะรู้สึกว่าเออมันหลงทางไปไม่เป็นว่าควรจะต้องไปอะไรยังไง ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้กัน ว่าพอเข้ามาในวันแรกแล้วเนี่ยมีสิ่งอะไรบ้างที่เพื่อนๆควรจะต้องทำเนาะแล้วก็วิธีการ reroll ต่างๆรวมถึงวิธีการเลือกตัวละครที่เราอยากจะเลือกเล่นจริงๆเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้าง รวมถึงว่าเออทำยังไงให้ประสิทธิภาพในการเล่น หนึ่ง วันของเราเนี่ยดีที่สุดแล้วก็ไม่พลาดคอนเทนต์สำคัญสำคัญกัน ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นเหล่านี้กันทั้งหมดเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่เข้าใจกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้าดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้เริ่มไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย Clever Pay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทาง website ของทาง Clever Pay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้ Code justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย แล้วก็สำหรับเดือนนี้สำหรับคนที่เติมกับทาง Clever Pay รับไปเลย Clever Coin คูณสอง ใช้เป็นส่วนลดเพิ่มในการเติมครั้งต่อไปได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะครับ อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้อง Clever Pay ที่เดียวเลยนะ อ่ะก่อนอื่นนะครับมาอธิบายในส่วนของวิธีการ reroll ของเกมนี้กันก่อนละกันนะครับเอาจริงๆแล้วสำหรับการ reroll ในเกมนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเลยเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ตัวละครของเราเนี่ยใช้เยอะมากจริงๆนะครับใน End Game Content นะครับจะมีการใช้ตัวละครเยอะสูงสุดถึง สิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นต่อให้เราจะ reroll ในช่วงต้นได้ดีแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องเปิดกาชาเพิ่มเติมไปอยู่ดีเนาะก็หมายความว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง
Okay.
reroll นั่นเองนะครับการ reroll มันช่วยทำให้เราเล่นในช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้นเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเปิดกาชาเพิ่มอยู่ดีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับวิธีการ reroll ในเกมนี้เนี่ยก็หลักๆแล้วก็ทำอย่างนี้เลยก็คือเราจะ reroll ผ่านการใช้อัญเชิญ Stardust ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดมาใช่ไหมแล้วก็ทำการกดสุ่มไปเลยนะครับการเปิดกาชาในรอบนี้นะครับมันจะเป็นการการันตีได้รุ้งหนึ่งอันก็คือตัวละครสามดาวเนี่ยหนึ่งตัวแน่นอนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็จะสามารถกดไปได้เรื่อยๆจนกว่าที่ว่าเพื่อนๆจะพอใจโอเคไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่นกดไปกดไปรอบนึงปุ๊บอ่ะมันขึ้นหน้าจอรุ้งแบบนี้แสดงว่าเออเราได้ตัวละครสามดาวแน่ๆหนึ่งตัวนะครับอ่ะข้ามข้ามภาพกาชาไปใช่ไหมสมมติว่าเพื่อนๆเปิดเอ่อในในส่วนของตู้กาชามาได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเพื่อนๆเอ่อไม่พอใจเนาะก็สามารถกดเรียกอีกครั้งหนึ่งได้เลยตรงนี้นะครับโดยเพื่อนๆสามารถกดได้สูงสุดนะครับหนึ่งร้อยครั้งด้วยกันเอาจริงๆเยอะมากนะร้อยครั้งนะครับก็เอาเป็นว่ารีจนจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจได้เลยไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับอ่ะสุ่มรอบต่อมาได้หน้าตาประมาณนี้อ่ะแล้วยังไงต่อนะครับถ้าสมมตินะครับอ่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆชอบอ่าอันนี้มากกว่าเนาะแล้วก็ ไม่อยากเขาเรียกอะไรเอออยากจะ reroll ต่อแหละอยากอยากอยากจะให้มันดีกว่านี้แต่ว่าแค่ว่าอยากจะ save อันนี้เอาไว้ใช่ไหมก็เพื่อนๆสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้นะครับก็คือคำว่าบันทึกผลลัพธ์ตรงนี้เนาะกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะเออมันก็จะทำการเปลี่ยนจากเดิมเนาะเมื่อกี้ผมเปิดได้ตัวของมาเรียใช่ไหมก็จะเป็นการพอเรากดตกลงปุ๊บ อ่ะมันก็จะ save มาเป็นตัวของอันนี้แทนแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวของน้องเมวิสแทนแล้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดสุ่มต่อได้เลยเนาะอีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ reroll ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่มอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับรอบนี้ได้มาเป็นอ่ะน้องเมวิสคนเดิมนะครับก็เนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพอใจอันนี้นะครับอยากจะอยากจะเก็บอันนี้เอาไว้ก็สามารถกดบันทึกผลลัพธ์นะครับแล้วก็กดตกลงได้แต่ว่าถ้าไม่พอใจก็สามารถกดสุ่มต่อไปได้เลยเนาะเพราะว่าเรากดบันทึกอันแรกที่เราอยากจะได้ไว้แล้วไงใช่ไหมก็สามารถอย่างนั้นได้อ่ะแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆต้องเลือกแล้วนะครับว่าสมมติว่าโอเคแล้วนะครับว่าอันนี้ที่อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะได้แล้วตัวละครห้าดาวต่างๆนานาก็เป็นตัวละครที่เราชอบมากๆแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถกดเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกได้เลยเนาะว่าจะเอาอันไหนนะครับอันนี้คืออันล่าสุดที่เพื่อนๆได้นะครับแล้วก็อันด้านซ้ายเนี่ยคืออันที่เพื่อนๆบันทึกเอาไว้เนาะก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะเอาอันนี้ก็กดเลือกอันนี้นะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยก็ตู้นี้ก็จะหายไปนะครับไอ้ตู้ที่มันเป็นตู้ Stardust เนี่ยก็จะหายไปแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เอ่อ กาชาหรือว่าได้ตัวละครตามที่เพื่อนๆต้องการนั่นเองอ่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่เออเล่นไปแล้วไม่ถูกใจว่ะอยากจะ reroll อีกหนึ่งรอบทำยังไงดีใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถกดมาที่ตรงทางด้านขวาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดมาที่คำว่าจัดการบัญชีเนาะแล้วก็ลบกดคำว่าลบบัญชีนะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์แล้วก็เวลาเพื่อนๆก็คือมันจะเป็นการลบ ไอ ดี ทิ้งนั่นแหละแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับเวลาทำเวลาทำตรงนี้เนี่ยก็กดคำว่าก็พิมพ์ก็พิมพ์ตามที่เขาบอกเนาะแล้วก็กดตกลงไปนะครับปุ๊บตัวเกมเนี่ยก็จะโดน reset นะครับแล้วก็กลับไปเริ่มเล่นใหม่ก็คือเพื่อนๆจะสามารถใช้ ไอ ดี เดิมนะครับไม่ต้องไปสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับใช้ ไอ ดี เดิมไปแล้วก็สามารถ reroll ได้จนกว่าที่เพื่อนๆจะชอบจะชอบใจเลยนั่นเองนะครับอ่ะ part ต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเปิดกาชาในเกมนี้นะครับกาชาในเกมนี้เพื่อนๆสามารถเปิดได้ผ่านตัวของโหมดอัญเชิญนะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีตู้ให้เพื่อนๆเห็นนะตรงนี้เลยนะครับอ่ะมีมีตู้กาชาอะไรบ้างก็จะมีอันแรกนะครับก็คือของขวัญจากนอนนะครับอันเนี้ยก็คือจะเป็นในแต่ละวันเนาะเพื่อนๆก็สามารถมาเปิดได้เลยนะครับเป็นของฟรีๆที่เขาจะให้กับเราเนาะซึ่งของรางวัลมันก็จะไม่ได้ rare อะไรมากนะครับเปิดไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเอ่อของรางวัลต่างๆมันก็จะเป็นพวกแบบว่ากลุ่มของสวมใส่นะครับเนี่ยก็จะมีเศษตัวละครนิดๆหน่อยๆให้กับเราอะไรแบบนี้แล้วก็มีคือเงินคือของรางวัลมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นของแจกละกันก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับอย่าลืมเข้ามากดรับทุกวันก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็จะมีตู้ตัวละครเนาะตู้ตัวละครเนี่ยในช่วงต้นเกมมันจะมีประมาณสองตู้นะครับก็คือจะมีตู้ rate up นะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นตู้ของน้องอาร์ปิสอยู่นะครับเออแล้วก็อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นตู้ถาวรนะครับก็ตรงนี้ก็จะก็ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเพื่อนๆสามารถสุ่มตู้ไหนก็ได้เนาะแต่ว่าก็หลักๆแล้วก็คงสุ่มกันที่ตู้ rate up นั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตู้ ตู้ถาวรเนี่ยตัวละครมันก็มักจะไปอยู่ในตู้ rate up ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าสุ่มๆคู่ๆกันไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคแล้วตัวของเอ่อตู้ rate up มีกลไกในการเล่นยังไงใช่ไหมก็ในส่วนของตู้ rate up เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเขาเรียกอะไรมันก็จะมีทุกๆสิบ roll นะครับก็คงจะเหมือนเกมกาชาทั่วๆไปเลยก็คือทุกสิบ roll เนี่ยก็จะมีการการันตีได้ตัวละครสองดาวนะครับซึ่งก็เทียบได้กับตัวละครสี่ดาวในเกม Genshin อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะก็คือเป็นตัวละครระดับม่วงอ่ะเป็นตัวละครระดับ rare นะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อควรระวังก็คือเราต้องกดสิบเท่านั้นเนาะถ้าเราถ้าเรากดแค่หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะไม่นับเนาะต่อให้เราจะกดหนึ่งครั้งไปสิบครั้งอะไรแบบนี้มันจะไม่มีการมันจะไม่มีการการันตีให้กับเราเราต้องกดสิบเท่านั้นนะครับเราถึงจะได้การันตีว่าจะได้ตัวของตัวละครสองดาวนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็คือเราจะได้ตัวละครสามดาวก็ต่อเมื่อนะครับเราทำการเปิดจนครบแปดสิบ roll แล้วนะครับก็จะเป็นการการันตีได้ตัวละครสามดาวเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะได้ตัวละครหน้าตู้หรือเปล่าก็คือต้องไป random กันอีกทีเนาะอ่ะแต่ว่า rate ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับตัวละครปกติทั่วไปก็อยู่ราวๆประมาณเอ่อประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้แต่ว่าคือมันตัวเลขมันดูน้อยเพราะว่ามันต้องเฉลี่ยกับตัวละครอื่นด้วยไงแต่ว่าอันนั้นมันแต่ว่า part ไอ้ part การันตีเนี่ยมันก็มีแค่ตัวละครสามดาวเพียงเดียวใช่ป่ะมันก็จะเหลือแค่ตัวละครพวกเนี้ยนะครับซึ่งตัว อาร์ พี ก็จะเยอะสุดเลยอะไรแบบนี้เนาะก็ก็จะมีโอกาสได้รับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือกันอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ part ของการเปิดกาชาเนาะก็หลักๆแล้วก็จะเปิดแค่ตู้ limited นี่แหละนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตู้ก็คือในส่วนของตู้คู่หูนะครับคู่หูในเกมนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปอธิบายรายละเอียดอีกทีตอนใน part ใน part ของหนึ่งวันต้องทำอะไรแล้วกันนะครับแต่เป็นว่าตัวคู่หูเนี่ยก็คือสิ่งที่เราใช้ในการสวมใส่ให้กับตัวละครเอ่อตัวละครของเรานะครับเป็นการใส่แล้วเพิ่ม stat ให้กับตัวละครของเรานั่นแหละนะครับยิ่งระดับ เอส เอส อาร์ ยิ่งระดับ เอส อาร์ อะไรแบบนี้ stat ของตัวละครของเราเวลาใส่คู่หูพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราได้ stat เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับมาดูหัวข้อต่อมานะครับก็คือวันแรกของเราเนี่ยควรจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทำในวันแรกนะครับก็คือในส่วนของการเล่นเนื้อเรื่องนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่ายิ่งเล่นเนื้อเรื่องไปเยอะเข้าไหร่เนี่ยนะครับรางวัลที่เราได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แจกเพชรเนาะก็คือจริงๆแล้วเราก็จะได้เพชรจากการเล่นเนื้อเรื่องนี่แหละเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปเลยแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมด้วยเพราะถ้าทุกคนลองเข้าไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยทางด้านขวาล่างนะครับก็จะเห็นเนาะว่ามันมีการแจกเศษตัวละครด้วยแล้วก็ในบางอันเนี่ยมันจะเป็นแจกเป็นตัวละครมาเป็นตัวๆเลยด้วยนะครับเพราะงั้นก็ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆมันช่วยในการ grinding ของเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการที่ว่าไอตัวคอนเทนต์เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับมันจะช่วยในการปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆภายในเกมของเราด้วยนะครับทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันจะมีบางคอนเทนต์ที่ล็อกไว้อยู่ใช่ไหมครับแล้วถ้าทุกคนลองคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือการเคลียร์พื้นที่แผนที่หลักนะครับให้ถึงค่าที่เขากำหนดเพราะงั้นก็คือหมายความว่าไอคอนเทนต์พวกนี้มันจะสามารถปลดล็อกให้กับเราเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องผจญภัยจนถึงค่าที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะครับเพราะงั้นก็พยายามเล่นเนื้อเรื่องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยเพราะว่าเราจะได้มีคอนเทนต์เล่นเยอะๆนั่นเองนะครับอ่ะแล้วนอกจากเล่นเนื้อเรื่องหลักแล้วมีอะไรอีกที่เราควรจะต้องเล่นเนาะก็จะมีในส่วนของซากปรักหักพังนะครับอันนี้ก็ถือว่าสำคัญอีกเหมือนกันตรงนี้เป็นแหล่งในการฟาร์มทรัพยากรของเราเนาะจริงๆแล้วก็คือตัวเกมเนี่ยมันก็จะค่อยๆเอ่อปล่อยบอทนะครับฟาร์มให้กับเราไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตเนาะเวลาที่ ปล่อยบอทฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ไอ้ค่าข้างบนเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มเห็นไหมมันก็จะมีทั้งในส่วนของเงิน แล้วก็จะมีในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เอาไว้ใช้ในการอัพตัวละครนะครับอ่ะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นจากอะไรเนี่ยมันจะขึ้นกับไอ้ตรงในส่วนของสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับเราวางอะไรไว้มันก็จะสร้างให้เราตามนั้นเนาะยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับถ้ำคริสตัลเนี่ยก็จะให้ในส่วนของเพชรเอาไว้เปิดกาชาตัวละครของเรานะครับหรือว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหุ่นฝึกเอ่อหุ่นฝึกต่อสู้ ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เราสามารถฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ได้นั่นเองนะครับแต่ทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าไอไอสิ่งปลูกสร้างพวกนี้มันก็จะมีพังได้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเปิดอันนี้มาปุ๊บมันก็เขียนว่าไม่พร้อมใช้งานแล้วก็คือหมายความว่ามันพังแล้วมันไม่ได้สร้างอะไรให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องพยายามหาของมาเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะหาของมาเปลี่ยนสิ่งที่มันพังไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วก็เอาสิ่งใหม่เข้าไปวางแทนนั่นเอง แล้วคำถามคือแล้วไอ้สิ่งปลูกสร้างอันใหม่เนี่ยเราเราจะหาจากไหนนะครับเพื่อนๆสามารถหาได้จากการสู้กับตัวของ monster ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ ซึ่งมันก็จะนับเวลาถอยหลังอยู่เห็นปะทุกๆสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาหนึ่งตัว เราก็สามารถเอ่อทำการต่อสู้กับ monster พวกนี้ แล้วก็เอาในส่วนของรางวัลพวกนี้นะครับเห็นปะมันก็จะได้หุ่นฝึกต่อสู้ใช่ไหมมันก็จะได้น้ำพุมา ก็เอาไว้ใช้ในการวางในเอ่อในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ฟาร์มของได้นั่นเองนะครับซึ่งไอเทมที่เราสามารถวางได้เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างจอเลยเห็นปะนะครับเพื่อนๆก็สามารถลากตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็เอาไปวางได้นั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะเริ่มฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ให้ผมแหละเนาะเพราะงั้นก็ต้องมาเล่นตรงนี้ทุกๆวันนะครับแล้วก็เออพอของรางวัลทุกอย่างครบหมดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดเก็บด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไอเทมตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะอย่าลืมมาเล่นกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญอีกเหมือนกันก็คือจะเป็นในส่วนของที่ราบอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตัวเกมแจกให้กับเราแล้วก็รีเซ็ตทุกๆวันนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีคำว่าจำนวนการท้าทายเหลือสามครั้งใช่ไหมครับก็คือไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะสามารถได้ฟรีๆได้ทรัพยากรฟรีๆทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับแจกอะไรบ้างนะครับก็แจกไปในส่วนของ mana นะครับ mana อันนี้ก็เอาไว้ใช้คล้ายๆกับเป็นเงินนั่นแหละนะครับเป็นเงินในเกมนี้ยิ่งมี mana เยอะก็คือมันมีเงินเยอะนั่นแหละนะครับก็แจกทั้งหมดสามครั้งอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เอาไว้อัพตัวละครเนาะก็แจกอีกสามครั้งเหมือนกันซึ่งเวลาการฟาร์มเนี่ยเพื่อนๆไม่เพื่อนๆขอแค่ว่าเออเล่นเล่นไปรอบนึงเนาะให้เราได้สามดาวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถกด fast clear ได้เลยนะครับ เนี่ยกด fast clear ไปปุ๊บก็ตัวละครก็ทำการต่อสู้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาเลยนะครับง่ายๆเร็วๆแบบนี้เลยเพราะงั้นก็ไม่ต้องเสียเวลาอะไรนะครับอ่ะก็ก็คือในส่วนของที่ราบอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีสองอันนี้เนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตทางด้านซ้ายล่างนะครับมันแต่แต่ว่ากล้องผมบังอยู่ไม่เป็นไรนะครับคือมันจะมีอยู่สองส่วนเนาะอันนึงมันจะเป็นในส่วนของ Valkyrie แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยอีกโหมดหนึ่งมันจะเป็นในส่วนของคู่หูนะครับไอ้ Valkyrie ก็คือเราหาเงินเอาไปอัพตัวละครเราหา อี เอ็กซ์ พี ไปอัพตัวละครใช่ไหมแล้วก็ใน part ของคู่หูเนี่ยก็จะเป็นการหา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เอ่อ ทรัพยากรต่างๆเอาไปอัพในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับอ่ะซึ่งซึ่งสัตว์เลี้ยงคืออะไรก็เดี๋ยวผมพาไปดูเออสักทีหนึ่งละกันนะครับอ่ะสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นระบบเอ่อที่อยู่ข้างๆกับตัวละครของเราเนาะเอาเป็นว่าเราใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปเนี่ยนะครับ stat ของตัวละครของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นผมใส่เป็นตัว น้องผึ้งคนนี้ใช่ไหมผึ้งคนนี้ก็เพิ่มค่าพลังชีวิตให้ผมเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับผมอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีในส่วนของ passive แจกให้กับเราด้วยอีกเหมือนกันก็เราก็ใช้ไอ้ตัวไอ้พวก slime พวกนั้นแหละในการเอามาอัพใช่ไหมครับเนี่ยเห็นปะเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการเอา slime มาอัพเลเวลของตัวละครของผมให้เฮ้ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าเอามาอัพในส่วนของเลเวลสัตว์เลี้ยงของผมให้มันเยอะมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็อย่าลืมนะครับไปเล่นในส่วนของที่ราบอุดมสมบูรณ์ด้วยละกันอีกอันนึงนะครับที่เพื่อนๆควรจะเล่นก็คือจะเป็นในส่วนของ Arena เดี่ยวนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นระบบ พี วี พี นั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสไปนะครับว่าเราจะต้องมาเล่นต่อสู้กับอีกฝั่งนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เออหลักๆแล้วมันเป็นแค่เรื่องของการจัดทีมนะครับวางทีมให้ถูกต้องอัพทีมไหนไว้ก็เอาทีมนั้นมาวางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทำการต่อสู้ไปนะครับสู้ไปได้อะไรนะครับสู้ไปก็จะได้ในส่วนของการเก็บ stack ตรงนี้เห็นปะมันจะมีบอกว่าเข้าร่วมต่อสู้ ยี่สิบ ครั้งอะไรแบบนี้ซึ่งพอครบ ยี่สิบปุ๊บอ่ะเพื่อนๆก็จะได้เพชรขึ้นมา ยี่สิบ อะไรแบบนี้นะครับก็เล่นทุกๆวันนะครับเล่นทุกๆวันในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถเล่นได้ห้าครั้งนะครับเก็บ stack ตรงนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะได้เพชรไปเรื่อยๆแล้วนี่ยิ่งไปกว่านั้นเนาะพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการเก็บในส่วนของเอ่อเหรียญเดี่ยว arena ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้ใช้ในการแลกเศษตัวละครนั่นเองนะครับกดเข้ามาที่ร้านค้าปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกไอ้การเล่นการเล่น พี วี พี ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้เศษตัวละครเอามาใช้งานด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าสำคัญอีกเหมือนกันในการเล่นซึ่งเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนคือมันเป็นโหมด auto ทุกคนทุกคนไม่ต้องเล่นเองก็แค่กดเข้าไปแล้วก็ปล่อย bot มาเล่นนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าพลังต่อสู้ของเราเนี่ยห่างจากเอ่อจากตัวของผู้ต่อสู้ของเรามากๆเพื่อนสามารถกดข้ามแล้วก็ชนะได้เลย <laughs> เห็นจะเห็นจะว่าเพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ได้เลยเพราะงั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของ พี วี พี นะครับก็ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ได้ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเล่นไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเราแข่งขันกับใครขนาดนั้นแค่เข้ามากดเนี่ยแค่เข้ามากดแค่เนี้ยก็คือชนะแล้วนะครับ ขอแค่ว่าเราทำ stat ของเราให้สูงๆเข้าไว้แค่นี้เราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้สบายๆแล้วนะครับเนี่ยก็เล่นสบายชิวๆแบบนี้ไปนะครับง่ายๆนะครับแค่นี้ก็ได้เพชรแล้วเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสจริงๆนะครับในส่วนของ พี วี พี ใครที่แบบว่าไม่ชอบการแข่งขันอะไรเงี้ยก็เกมนี้ค่อนข้าง friendly อยู่เพราะว่าเออเพราะว่าเราไม่ต้องสู้จริงๆนะครับแค่เขาแค่เอาตัวละครมาหลอกๆเราเฉยๆแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นก็ประมาณนี้นะครับ arena เดี่ยวก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยละกันส่วนอันอื่นๆนะครับในส่วนของ arena กลุ่มแล้วก็ในส่วนของเขาวงกตคนแคระเนี่ยสองอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าวันแรกเราคงเล่นไม่ได้เนาะมันคงมันค่อนข้างไกลนะครับอันนี้ปลดที่ map เก้าอันนี้ปลดที่ map สิบเอ็ดใช่ไหมครับก็วันแรกถ้าถ้าเพื่อนๆจะเล่นจนได้ไอ้พวกนี้จริงๆเนี่ยก็คงต้องแบบ อดหลับอดนอน <laughs> คงต้องอดหลับอดนอนจริงๆนะครับเพราะงั้นก็เอ่อก็คงไม่ก็คงไม่ได้จำเป็นต้องเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับอ่ะแต่ว่าพูดไว้นิดนึงละกันนะครับก็คือ arena กลุ่มเนี่ยก็คือจะเป็น พี วี พี เหมือนกันแต่ว่าเป็น พี วี พี ที่จากเดิมที่เราต้องจัดแค่ทีมเดียวใช่ไหมอันนี้จะจัดสามทีมแทนก็คือเดิมทีเราใช้ตัวละครห้าตัวก็ใช้สิบห้าตัวแทนนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมตอนต้นเอ่อตอนต้น stream เอ่อตอนต้นคลิปผมบอกว่า เอ่อตัวละครในเกมนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมานั่ง reroll ขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วเราใช้ตัวละครทุกตัวจริงๆนะครับเพราะว่านั่นแหละในแต่ละโหมดมันใช้ตัวละครเยอะมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือในส่วนของเขาวงกตคนแคระนะครับอันนี้จะเป็นการฟาร์มคู่หูนะครับคู่หูเนี่ยเราสามารถเปิดกาชาเอาก็ได้หรือว่าเราจะมาฟาร์มจากตรงนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่ากว่าจะฟาร์มได้ก็เลเวลเออตอนต้องเออพื้นที่ผจญภัยของเราก็ต้องสิบเอ็ดเนาะเนาะเพราะงั้นก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับอ่ะอีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของหอคอยลวงตานะครับครับอันนี้จะเป็นในส่วนของคอนเทนต์ท้ายเกมนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ไต่หอนั่นแหละยิ่งไต่หอไปเยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ในส่วนของเพชรมากขึ้นเท่านั้นด้วยของรางวัลที่เราได้ก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้นด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเข้ามาเล่นวันเว้นวันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าจะจะยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าอ่ะมันก็จะมีหอข้างๆด้วยแต่ว่าซึ่งซึ่งหอข้างๆเนี่ยส่วนตัวผมแนะนำว่าให้พยายามเข้ามาเล่นหน่อยละกันเพราะว่ามันไม่ได้เปิดทุกวันนะครับไอหอตรงกลางเนี่ยเปิดทุกวันเพราะงั้นเล่นวันไหนก็ได้แต่ว่าไอหอข้างๆเนี่ยมันจะเปิดแล้วแต่วันเนาะเพื่อนๆสามารถดูวันได้ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยวันมันจะมีหออันนึงเปิดวันจันทร์หออันนึงเปิดวันอังคารวันพุธพฤหัสอะไรเงี้ยก็จะเปิดในแต่ละวันสลับสลับกันไปเพราะงั้นก็ต้องหมั่นเข้ามาเช็คกันนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครของเราพร้อมก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยโดยหอในแต่ละหอเนี่ยก็จะเป็นการ fix ตัวละครอีกเหมือนกันเนาะว่าเราสามารถเล่นอะไรได้มันก็จะมีสัญลักษณ์เห็นปะมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเออเนี่ยหอนี้ใช้ได้แค่ตัวละครประเภทนี้เท่านั้นนะหอนี้ใช้ได้แค่ตัวละครประเภทนี้เท่านั้นนะอะไรแบบนี้เพราะงั้นสุดท้ายแล้วเราต้องปั้นตัวละครเยอะมากๆจริงๆนะครับยังไงซะเออตอน reroll เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับก็เอาตัวละครที่ทุกคนอยากได้เล่นไปก่อนนะครับยังไงซะเราต้องปั้นหลายๆตัวละครกันอยู่แล้วอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ส่วนตัวผมแนะนำว่าก่อนจะเลิกเล่นนะครับหรือว่าในแต่ละวันเนี่ยควรจะต้องมาเช็คหนึ่งครั้งนะครับก็คือในส่วนของด้านขวาบนตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับก็แล้วแต่ว่าในแต่ในใน patch นั้นๆมีกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะแต่ว่าใน day แรกเนี่ยนะครับเขาน่าจะมีกิจกรรมนี้ให้กับเราเนาะก็คือตัวของคาริสซึ่งเป็นกิจกรรม login นะครับก็ทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันมี quest ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับก็เอาจริงๆแล้วไม่ต้องไปซีเรียสมันมากครับขอแค่ว่าเพื่อนๆทำตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เล่นอีเวนต์ต่างๆให้เล่นในส่วนของเนื้อเรื่องเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์นั่นตามที่ผมบอกไปเนี่ยแค่นี้มันก็สามารถปลดล็อกได้ทุกอันแล้วนะครับก็อันนี้เป็นวันที่สี่แล้วที่ผมเล่นนะครับก็ของรางวัลก็จะเห็นว่ามันแจกเยอะมากจริงๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีการแจกในส่วนของเออเขาเรียกอะไรนะเขาก็จะมีการแจกในส่วนของคาริสให้กับเราด้วยซึ่งก็จะเป็นตัวละครนะครับเอาให้เราเอาไปเล่นฟรีๆนั่นเองเนาะซึ่งคาริสเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เล่นเป็นสายไหนก็จะมีสายแท้งสายโจมตีแล้วก็สาย heal อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราว่าเราจะอยากให้อยากให้ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยนะครับเล่นเป็นสายไหนส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นสายแท้งนะครับเพราะว่าตัวโจมตีเรามีเยอะแล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วตัวละคร carry ใน ไอ ดี ของเรามันมักจะเยอะแล้วส่วนตัว heal เขาก็มีแจกอีกเหมือนกันนะครับก็เออแต่ว่าตัวตัวตัวแทงที่เรามีเนี่ยนะครับในเกมเอ่อณณปัจจุบันแล้วก็ในตัวละครแรกที่เรามักจะได้กันเนี่ยมันจะเป็นตัวของน้องมารุรุนะครับก็คือตัวละครตัวนี้ นะครับซึ่งน้องคนนี้เป็นน้องเป็นน้องคนที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องของการกันกายภาพนะครับค่า defense ต่างๆน้องจะสูงมากแล้วก็สามารถเปิดโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมของเราได้ด้วยแต่ว่าเวลาที่เจอกับ monster ที่เป็นเวทอะไรแบบนี้น้องเขาจะยืนไม่ค่อยไหวเพราะว่าค่าเขาเรียกอะไรค่าเกราะเวทเขาไม่ได้สูงมากนะครับก็แต่ว่าตัวเนี้ยตัวของเอ่อตัวของคาริสเนี่ยนะครับคาริสที่เป็นอยู่ในโหมดป้องกันเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยนะครับมันมี skill หนึ่งเนาะที่เป็นที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำทำให้ค่าป้องกันเวทมนต์ของตัวเองเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn ตรงนี้ช่วยทำให้น้องสามารถยืนได้ดีกว่าตัวของมารุรุประมาณหนึ่งเวลาที่เจอกับ monster ประเภทเวทนะครับเพราะงั้นก็แนะนำว่าแลกตัวนี้มาด้วยละกันเวลาที่เจอกับ content ยากๆเนี่ยก็จะได้มีอะไรรับมือนั่นเองนะครับอ่ะหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการปั้นตัวละครนะครับเอาจริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสมันนะว่าจะต้องปั้นตัวละครอะไรยังไงความยากอะไรยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจมันมากตัวเกมค่อนข้างแนะนำมาดีแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ follow ตามตัวเกมได้เลยหลักๆแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆ up level นะครับแล้วก็ skill นะครับต่างๆก็ก็ก็กดไปเลยนะครับกด auto ไปเลยนะครับกด up เออเลื่อนเลื่อนไปให้สูงสุดใช่ไหมแล้วก็กด level up ตรงนี้นะครับในส่วนของ skill เหมือนกันก็สามารถกดพัฒนา skill ทั้งหมดตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับก็ up ไปเลยโดยที่เลเวลเนี่ยเพื่อนๆสามารถ up ได้สูงสุดเท่ากับเลเวลของเออตัวละครของเราเนาะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับเอ่อผมตอนนี้เอ่อเลเวลตัวเลเวลตัวกัปตันของผมเนี่ยเลเวลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับก็หมายความว่าตัวละครของผมเนี่ยก็สามารถอัพได้เลเวลได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ อีกเหมือนกันนั่นเองนะครับก็จะอัพเกินกว่านี้ไม่ได้เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของของสวมใส่เพื่อนๆก็สามารถกดคำว่าติดตั้งอัตโนมัติได้เหมือนกันนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวของต่างๆที่อยู่ในคลังของเราเนี่ยก็จะถูกสวมใส่เข้ามาเองนะครับส่วนของไหนที่ไม่เออเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆสามารถกดบวกเข้ามานะครับแล้วก็สามารถไปฟาร์มของกันได้เนาะก็ก็เปิดไปเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าขาดสองของสิ่งนี้ใช่ไหมก็กดเข้าไปแล้วก็มันก็จะ suggest ให้นะครับว่าเราจะต้องไปฟาร์มที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ไปฟาร์มตามที่เขาต้องการละกันประมาณนี้นะครับแต่ว่าเอ่อตัว item แต่ละ item เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่เนาะยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยผมฟาร์มของไว้รอเออไว้รอเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันจะสามารถติดตั้งได้ตอนที่ผมเลเวลยี่สิบห้านะครับก็ก็ต้องรอก่อนนะครับพอเลเวลยี่สิบห้าปุ๊บผมถึงจะสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับโดยภาพรวมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับที่ของสวมใส่ดูมันก็จะมีดวงดาวเห็นปะการเอ่อก็คือหมายความว่า item แต่ละ item เนี่ยเราสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้ด้วยอีกเหมือนกันนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถกดพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถใส่เอ่อใส่หินอัพเลเวลเข้าไปแล้วก็อัพอัพเลเวลของ item ของเราได้อะไรประมาณนี้ stat stat ของตัวละครของเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าจริงๆแล้วในช่วงต้นเกมเรายังไม่จำเป็นต้องไปอัพเนาะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเพื่อนๆลองสังเกตเนาะว่าตรงตรงกลางตรงนี้มันจะมีคำว่าอันดับอยู่นะครับเอ่ออันดับตรงนี้นะครับเราจะสามารถอัพเพิ่มเติมขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อเราใส่ของครบแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องลิซ่าของผมเนี่ยตอนนี้ใส่ของครบแล้วใช่ไหมแต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดอันดับขึ้นไปอ่ะแล้วผมก็เดี๋ยวลองลองปลดอันดับให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับกดคำว่าเพิ่มอันดับขึ้นไปปุ๊บ อ่ะตัวละครของเราก็จะได้ status เพิ่มเติมเห็นปะทุกคนก็จะได้ status เพิ่มเติมไปแต่ว่าของสวมใส่ทุกอย่างเนี่ยก็จะโดน reset ใหม่นะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอของที่เราเคยอัพเอาไว้ใช่ไหมครับเราไอของที่เราเคยอัพดาวเอาไว้เนี่ยไอของพวกนั้นมันก็จะหายไปด้วย แล้วเราก็ต้องมานั่งฟาร์มของใหม่นั่นเองนะครับดังนั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเอ่อเอาของใส่ให้กับตัวละครเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะอย่าเพิ่งอัพดาวนะครับก็ใส่ไปก่อนใส่ให้มันครบรูไปก่อนอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งอัพดาวแล้วก็ค่อยไปอัพดาวเออจริงๆตอนที่ขั้นสุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเล่นไม่ไหวจริงๆเนาะหมายถึงว่าเออเออสุดท้ายแล้วเนี่ยคือตอนนี้มันติดเลเวลยี่สิบสี่ตอนนี้เออถ้าจะอัพเออใส่ของอันต่อไปได้ก็ต้องเลเวลยี่สิบห้าเท่านั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆติดในส่วนของ quest ในเรื่องอยู่ยังเล่นไม่ผ่านสักทีก็จะอัพก็ได้นะครับไม่ไม่ว่ากันเนาะเพียงแต่ว่าให้เออรู้ไว้ละกันว่าสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ขั้นสูงสุดเวลาเรากดคำว่าเออเพิ่มเลเวลไปเนี่ยของพวกนี้มันจะหายไปนะครับพอกันก็บริหารทรัพยากรให้ดีแล้วกันเนาะส่วนตัวผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไม่ไหวจริงๆก็จะอัพก็ได้ไม่ว่ากันเนาะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับเอ่อทั้งหมดที่เราคุยกันไปในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นข้อมูลจากในส่วนของ Serv Test นะครับซึ่งในตอนเกมเปิดจริงๆเนี่ยก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วคงจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายก็สามารถยึดกันตามนี้ได้นะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วยังมีคอนเทนต์อีกเยอะเลยเนาะถ้าเอาเอาที่ผมพูดไปเอ่อเมื่อสักครู่ทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ part เล็กๆเท่านั้นเรายังไม่ได้ไปคุยถึงเรื่องว่าหอคอยต่างๆมีเทคนิคอะไรยังไงรวมถึงเรื่องของตัวละครต่างๆภายในเกมด้วยว่ามีตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีตัวละครไหนที่เราควรจะหยิบมาปั้นกันบ้างดังนั้นเนี่ยในส่วนของ part ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในคลิปหน้าละกันนะครับใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะส่วนในคลิปนี้จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมากเนาะสำหรับวันนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ